สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC แดนไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กครับนี่ ผมมาหาเดินจ่ายตลาด ตามท้องทุ่งนานะครับนี่ ออกมาจ่ายตลาดก่อนครับ ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่านะครับ วันนี้นี่เช้าวันนี้ ข้าวเริ่มสุกแล้วครับนะ มาดูกัน มาดูกัน แคนเดอร์กี่
Bai ko cham sop son bu khân pai. Kit kien tu ti tăng no ing.
เพื่ออู้อยู่
Hả?
เพื่ออู้อยู่
Ai tu ta tu đây đi.
เห็นเหรอ
Tu ta pai tu lưk tu vô đing mo.
นี่ครับ มาดูครับ นี่ มาดูหลุม หมานหรือเปล่าครับ นี่ นี่ ปลาบืน ปลาบืน แล้วก็กัน ปลาดุก ปลาดุก ล็อกดิ
ล็อกบุย
นี่ล็อกดิ นี่ครับ ดูหลุมนี้ครับนี่ ซะ โอ้ แต่ไปเดินหรือ ขึ้นนี่ครับนี่ นี่ สี่ห้าตัวครับนี่ นี่ นี่ ถุงมือนี่
มือตีไงนี่ครับ
เออ นี่ครับนี่ ที่ภูมิปัญญาชาวบ้านครับนี่ เอาไหลงมาครับ เพราะมีน้ำออก หาอยู่หากินครับช่วงนี้นี่ เอ้า อยู่กับลุงครับนี่ลุง นี่ครับทางขึ้น มันขึ้นมานะครับ
กำลังมือด่าละตั้งเราเติ้น ได้เมฆ กูบื้อในเติ้นในสอง
สอง ปลาดุก ปลาดุก นี่ครับ ทางขึ้น สาม
ลอย การ
สี่
ไอ้กันยากระดงปลางนี่
ห้า
น่าดักดอกนี่นะนี่
หก จำมาตื่น
สงสัยไป
เพื่อไปซะ ก็คือ อย่างก็หก เจ็ด
มาถึงรอด
ถ้าเชือกเท่นะ อุ้ย เปียกปลึบล่น แปด แปดตัวแล้ว แปดตัวแล้ว เก้า ไกล 10 ประมาณ 10 11 2 3 4
ความกันจง
5
ติดแล้ว
จ้าแล้ว นี่นะครับนี่ยังเหลือเยอะนะครับนี่กับข้าวไปเรื่อยๆยังเหลือเยอะยังไม่ขึ้นเยอะนะครับนี่ นะครับ มาแล้วครับมาแล้ว ได้กับข้าวแล้ว กับข้าวตามธรรมชาติ อันนี้น้ำออกครับน้ำออก นี่กี่ตัว3 ตัว 4 ตัว เก็บไปเรื่อยๆครับเก็บไปเรื่อยๆนี่ครับวิธี หาอยู่หากิน เขาจะเกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับนี่ เกี่ยวข้าวไปแล้ว นี่ครับสมัยเป็นเด็กๆก็อย่างนี้นะครับนี่ ผ่านความยากลำบากมาเยอะนะครับนี่ ต่อสู้ผ่านอะไรหลายๆอย่าง กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ แต่ก็สนุกนะครับนี่ ลอยมานุ่น ลอยมาลอยมา ลอย รอยหมาครับแถวนี้รอยหมา รอยหมามาก่อกวน นี่ก็ลอยเหมือนกัน ไม่หมานครับทางนี้ไม่หมาน กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับนี่ บ้านแล้ว ส่วนยามเช้ามาดูผลงานแล้วครับนี่ หาอยู่หากินครับ เป็นฤดูแล้วแต่ฤดูไหนนะครับนี่ หากินตามฤดูกาลนะครับ หน้าแรงก็ไปใส่รอบอยู่แถวทุ่งนะครับนี่ ผลงานเช้านี้นะครับ ได้แค่นี้นะครับนี่ได้ไม่เยอะ พออยู่พอกินพอเพียงนะครับนี่ ได้ไม่เยอะนะครับนี่ได้ไม่เยอะ แค่นี้เลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ พี่ใหญ่กับแม่วาดหลักเรียบร้อยแล้ว กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาพอสมควรครับกินเยอะก็อย่างว่า ผลที่ตามมาก็ ออกเยอะครับ ก้อนทองก้อนคำยามเช้าก็จะเสร็จ สิ้นภารกิจที่บ้านนะครับนี่ ถ้าอยู่ที่บ้านทั้ง5เชือกนี้ก็ ใช้เวลาพอสมควรนะครับในการเก็บกวาดทำความสะอาดหลัก แต่ละเชือกนะครับขนุนก็เรียบร้อยแล้วพรทิพย์ก็เรียบร้อยแล้ว เหลือไอ้หนุ่มก้านยาวของเรานะครับนี่ เหลือไอ้หนุ่มก้านยาวโคกเอ้ย โคก โคก เหลือไอ้หนุ่มก้านยาวนี่นะครับเต็มรถ เราเอาไปใส่แปลงปลูกหญ้านะครับนี่ ในแต่ละเชือกในแต่ละวัน หน้าที่ครับหน้าที่ของเรา ภาระที่ต้องรับผิดชอบ นี่นะครับต้องสู้นะครับชีวิตไม่สู้ก็ไม่ได้นะครับในแต่ละ ท่านก็ไม่เหมือนกันนะครับนี่ หน้าที่การงาน แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจ FC ทุกท่านนะครับนี่อย่าท้ออย่าแท้อย่าถอย กำลังใจในการทำงานเต็มร้อยนะครับ สู้ๆครับ ตะวันทอแสงขึ้นมาแล้ว มันโผล่นะครับนี่ ยังไงชีวิตต้องดำเนินต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจ FC ทุกท่านนะครับ ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะครับนี่ งานเยอะ ยังไงก็อย่าลืมหน้าที่ของตัวเองที่เราต้องรับผิดชอบนะครับนี่ ขอบารมีพระครูประกำปกปักรักษาครอบครัว FC ทุกท่านนะครับ ควาญช้างสาร พรใดอันประเสริฐ พรใดอันเลิศจงบังเกิดแก่ FC นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ